เขาทำอะไรอ่ะ
เอาโซ่ออก เอาของล็อกมันออก
เฮ้ย เขาขับเอง ดูเขาขี่รถนี้
อืมอืมเออเขาเท่เลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย รถไฟเลย
จะไปขึ้นซื้อปลาอะไรล่ะรถจะยางหัวเลย ออกมาเป็นแปลนเอิน
แม่ทำอะไร
เออ
อันนี้เหมือนเขาที่เราเนี่ย อัพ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  อัพ แม่มันมันมีเฟืองอย่างนั้นด้วย
แม่ไปเก้าสองนี่ดิ
ฮะ
เก้าสองนี่ดิ
เอา เก้าสองอยู่เต้
ยายไปไหน
ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไร
ถ่ายรูปรถไง
เฮ้ย
อ่านโอ้โห
ด้วย
เออ ไปสิ
หนูอยากไปถ่ายรูป
ก็ยุแต่งตัวเที่ยง
ใส่รองเท้า คนดีใจยิ่งกว่าอะไร
บริการถึงที่เลยเนาะ โอ้สบายเลย
อะไรแม่
โอ้ เออปิดข้างหน้าด้วยนะเดี๋ยวมีคนเห็นข้างหน้าน่ะ
ปัดผมก่อน
ต้องปิดผมข้างหน้าด้วยนะเดี๋ยวมีคนเห็นหน้าผากนะคะ
ก็นี่แหละได้รถไม่ย้อนลูกผ้าลมนี่แหละคันสันก็บ่ได้รถไม่
ถ่ายรูปกัน ไม่ไปถ่ายด้วยกันถ่ายรูป
อืมไม่เอา ไม่ถ่าย
มันหนักมันหนัก
หนึ่งสอง